กลับมาถึงช่วง MotoGP กันอีกแล้วนะฮะข่าวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใครๆต่างก็อยากจะย้ายออกไปจากทีม Honda ไม่มีใครรักแล้วนะ Honda เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Marc Marquez นะครับอเล็กลินนะฮะรวมถึง Joan Mir ด้วยนะครับ Joan Mir นะเขาก็มีข่าวลือออกมานะว่าเขาอยากจะไปอยู่กับดูคาตินะฮะส่วนคนนี้เลยนะครับ Marc Marquez นะครับมีข่าวมาว่าจะย้ายไปอยู่กับทีม KTM ข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่จริงยังไงไปดูในเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับไปเลยฮะกับในช่วงของ MotoGP
พี อาร์ Group นะฮะซึ่งก็เป็นเจ้าของ KTM ซึ่งก็ได้ติดต่อกับ Lucio Cecchinello นะครับเจ้าของ แอล ซี อาร์ เพื่อที่ต้องการจะให้มาอยู่ในค่ายของ KTM นะครับซึ่งนี่ก็เป็นข่าวของทางเเว็บ Speed Week นะฮะซึ่งก็เป็นข่าวออกมานะครับซึ่งทาง Cecchinello เนี่ยก็มีสัญญาอยู่กับทาง Honda ถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ในตอนแรกๆเนี่ยทาง KTM เขามีแผนนะฮะที่จะมีรถแข่งเพิ่มอีกสองคันนะครับซึ่งอาจจะเป็นของ Marc Marquez และ Pedro Acosta นะฮะแต่แผนนี้ก็ได้ถูกยกเลิกไปโดย Carlos Ezpeleta นะครับผู้อำนวยการด้านกีฬาของ MotoGP ซึ่งก็เป็นการปฏิเสธไปนะ โดยทางด้าน Red Bull และ KTM เนี่ยก็เสนอให้ทางดอนน่านะฮะเข้าไปคุยกับเอกิเอโจนะครับหัวหน้าทีม โมโต ทู และ โมโต ทรี นะฮะเพื่อให้มีรถแข่งเพิ่มใน MotoGP สอง คันสำหรับ Marc Marquez และ Pedro Acosta นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นข่าวนะฮะแน่นอนครับข่าวนี้อาจจะมีมูลความจริงหรือว่ามีมูลความจริงน้อยนะฮะแต่ว่ามันก็เป็นข่าวออกมาแล้วนะครับแสดงว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องจริงนะ สำหรับ แอล ซี อาร์ นะครับก็อยู่กับ Honda ใน MotoGP เนี่ยมาเป็นฤดูกาลที่ สิบแปด แล้วนะฮะซึ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งณตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะรถจากสัญชาติญี่ปุ่นเองเนี่ยก็กำลังตกอยู่ในช่วงของวิกฤตเลยก็ว่าได้นะครับ และหนึ่งในนักแข่งของทีม แอล ซี อาร์ นะครับนั่นก็คืออเล็กลินส์นะฮะซึ่งในคลิปเก่าเราก็เคยบอกไปแล้วนะครับเขาก็อาจจะย้ายไปอยู่กับทีมยามาฮ่าก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตอนนี้กับ Honda นะเขาก็คงไม่ได้มีเยื่อใยอะไรกันแล้วนะ ซึ่งในบรรดานักแข่งของ แอล ซี อาร์ ทั้งหมดนะครับที่สังกัด Honda เนี่ยก็มี Marc Marquez Alex Rins Joan Mir นะครับสามคนนี้ได้รับบาดเจ็บหมดเลยนะฮะซึ่งก็บาดเจ็บเยอะด้วยแต่มีอยู่หนึ่งคนครับที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บเยอะนั่นก็คือทาคากินาคากามินั่นเองนะครับนักบิดชาวญี่ปุ่น และสำหรับสัญญาของ Marc Marquez กับ Honda นะครับที่มีมูลค่ามหาศาลเลยนะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยการเก็งกำไรนะฮะจะไม่หายไปนะครับเขาบอกมาอย่างนี้ Marc Marquez เนี่ยสามารถที่จะวางแผนย้ายไปทีมอื่นในปีหน้าได้ ส่วนคนนี้นะครับเปโดร อคอสตานะฮะนักบิดจาก โมโต ทู ของทีม KTM นะครับเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โมโต ทู รู้สึกว่าเด็กๆไปแล้วอยากย้ายขึ้นไป โมโต จี พี นะครับกับทีม KTM แล้วนะฮะ ซึ่งณตอนนี้นะครับทาง KTM เนี่ยก็ดูที่ว่างให้กับเปโดร อคอสตาอยู่เหมือนกันนะฮะที่จะขึ้นไปใน MotoGP นะครับแต่ KTM นะฮะเขาก็ยังมีนักบิดดีๆอยู่อย่างเช่นแจ็คมิลเลอร์นะครับแล้วก็แบรดบินเดอร์นะฮะที่ยังรักษาตำแหน่งเก้าอี้เอาไว้นะโดยเอากุญแจมาล็อกเหนียวแน่นเลยนะณตอนนี้และในการจะเข้าครอบครองทีม Satellite ชุดที่สองเนี่ยอาจจะทำให้ KTM นะครับสามารถต่อสู้กับดูคาติได้อย่างโดดเด่นและก็สมน้ำสมเนื้อเลยนะในการแข่งขัน MotoGP นะครับ และถ้าหากข่าวการย้ายออกของ Marc Marquez เป็นจริงนะครับมาอยู่กับ KTM แล้วเปโดร อคอสตาเนี่ยขึ้นมาใน MotoGP เนี่ยจะทำให้การแข่งขัน MotoGP นะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยมีสีสันและสนุกอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ